นะคะทุกคนวันนี้พารถเบนซ์มาเข้าศูนย์นะคะ รถเบนซ์คันที่ขับอยู่เนี่ย E 300นะคะแล้วก็คุณสามีน่าจะวางแผนนะคะ พาโค้ชมีสุขมาดูคันนี้ค่ะ CLS นะคะ เอ๊นะคะ บรรยากาศข้างในรถก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คนดูนะคะ ประตูเนี่ยดูสปอร์ตหรูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ กฎแรงดึงดูดต้องทำงานดีแน่ๆเลยภายในดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ นี่ภายในของ CLS นะคะ น้อง ได้เปิดให้เราดูนะคะ เป็นอะไรที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็หรูดูแพงมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ วันนี้สามีก็หลอก
น้ำมัน 100%
ภรรยามาศูนย์เบนซ์นะคะ เพราะรู้เลยว่าพามาทำอะไรนะคะ สวยงามมากๆนะคะ มีสรุปด้วย โอเค
ได้สิ
นี่
ตัว
มันเป็นอะไรที่คู่ควรกับความสำเร็จของเรามากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองตั้งเป้าหมายกันนะคะ เป็นเจ้าของรถเบนซ์สักคันหนึ่งในชีวิตนะคะ และเราจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไป แล้วก็ CLS จะต้องเป็นของทุกคนแน่นอนค่ะ แล้วพบกันนะคะ